ทิกแท็กโท
อืม นอนเนาะ
นอนต่อ หลับแล้วจ้ะ
ตัวเองมาหัวกูโลนมาติ
อ๋อโลนจ้ะอีโลนสะ
ยามบ่ไปอยากไปได้ดีผมก็เลยติ
ยามยังไงไปมันบ่ไป
น้ำบ่ไปมันบ่ไปแล้วบ่ไป ที่แบบว่าเฮาบ่ต้องแสกอะนะ ลองปัดให้มันจั่งซี้นะ
อืม บ่เสียตัดก่อนเนาะ
เออ เออ
ตัดน้ำมาบ่บัดนี้
บ่ เฮ็ดมันเป็นแบบเฮาบ่ต้องไปแสกอะนะ เฮ็ดคือจั่ง
แล้วเวลาใช้ชีวิตจริงก็จะไม่แสก ก็หน้าม้าไง
บ่ มันเป็น
จั่งซี้
ให้มันบางสับ เข้าใจบ่ สับให้มันบางแล้วเฮาก็ให้มันเหลือจั่งใด มันก็สิเป็นแบบบางๆ ทางหน้าซี้นะ คือจั่งของไอ้เหมียวหั้นนะ มันเฮาบ่ต้องไปแสก
โอ้ย ข้อยต้องตัดจั่งซี้
คือเฮา
ต้องไล่เซ็ต ไล่ระดับตั้งแต่
เฮาบ่ต้องไปแสกหน้าแสกหลังแล้วหั้นนะ คือ
ของคุณเหมียวน่ะจะเป้ย เหมือนเป้ยหน้าม้าข้าง มันจะมาเป้ยอย่างเงี้ย ไม่ได้เป้ยทั้งหัว เป้ยแต่ตรงเนี้ย
เออ
อุ๊ย คุณนาย
มันทรงแบบสี่กระดิก
ยาย ยาย คุณนาย เจ้าต้องเซ็ตเอง เห็นไหมนี่ คุณนาย ห้องเฮา
เซ็ต เซ็ตมาสินะ
เออ เดี๋ยวๆ เห็นไหม เวลา
ตั้งขึ้นเลยว่ะ
เวลาเจ้าเซ็ตผมใช่ไหม สมมติอันนี้แบบฮะซิมมาแล้วเจ้าก็เสยเห็นไหม เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม ถ้าอยากเห็นมันเป็นอย่างนี้ คือมันต้องเซ็ตเอา ก็ขึ้นอยู่กับเราเซ็ตเห็นไหมเนี่ย คุณนาย แล้วก็ตีโป่งนี่แล้วก็ โอ้โห ใส่ชุดกาลาดินเนอร์ บึงบึง มันสับกันเข้ากันอยู่เท่านี้ ข้างหน้าจะเอาคล้ายๆ เหมียวใช่ไหม เหมียวว่าต้องไล่เฉดข้างหน้าสลับไล่ๆ มาให้มันบางออก
มันคล้ายๆ โจอันมาม่า แต่มันเป็นมาม่าบาง แล้วก็ผมมันก็สิเป็น เอ้า บ่ต้องไปเบี่ยงหน้าเบี่ยงหลัง มันจะเป็นลงมาหน้าเลย เห็นอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้บ่เห็นนะ ทรงอยู่ได้ นี่ อิจฉาสูเด้อ พากันไปเที่ยว
สวยเพราะฟิลเตอร์อะ มันก็คือคนสวยค่ะ
เบอร์ 9 นายกเปียก หน้าตาดี มีเมียเยอะ ส่งเสริมให้มีเมียหลายๆ คน ต้องเบอร์ 9
มีกี่
จักแล้วเขาเขียนมา
ไม่ ตั้งมีกี่เบอร์
สามเบอร์ นายกสามเบอร์ สมาชิกสองเบอร์ พวกนายกนะเขามีแค่สามเบอร์
แม่ยายแอบเข้ามาในห้อง
ผู้ใดว่ามันแท้ง ลูกเมียบัก มันบ่ได้แท้งนะ
เมียบัก
เมียบักอาบที่อยู่
อยากได้ภาพจริงในโซเชียลอะ เอาจริงๆ ปะ คือ
มันจะส่งให้เป้ยไปสิดิ
คิดดีๆ นะคะ เอาให้ชัวร์นะคะ สั้นแล้วคืนได้ค่ะ ต้องรอให้มันยาวเองนะคะ
ถามไปหา
อยากยิ่งใหญ่ อยากเป็นเศรษฐี
หนุ่มมีซอ หนุ่มมีซอ คาราโอเกะ ซื้อมาก็อายแล้วมึงเหรอ นี่มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย จะสั้นอย่างนี้ไง เนี่ย ทรงอย่างเงี้ย มันจะสั้นอยู่ในตัว เขาก็ต้องเป้ยหน้าเป้ยหลัง มันจะงอกอยู่ข้างหน้า นี่นะ เฮ็ดแบบทรงแบบนี้ มันจะเป็น
วิธีตัดหน้ามา อุทาหรณ์การตัดผมแบบนี้ค่ะ
คิ้วหนวดเคราใช้ขึ้น
ตอนนั้นเห็นว่าเป็นโฆษณาไม่คิดว่าจะเป็นจริง เราเองนี่ก็อยากให้ผมร่วงอีกครั้งจะได้โชว์วิธี
ทำไมคนจีนในประเทศไทย
มาดูครับ
คำเตือนนะคะ
ผู้ใดว่าอายสิทอดใจ ระยะทางแสนไกลบ่ใช่ปัญหา
ครับ นี่คือการแจกโบนัสที่ทำ
เอาละครับพี่น้อง ปลูกครบ 3 เดือนก็ได้เวลาคัดเลือกต้นเนาะครับเนาะ ปลูกหลุมละสามนะครับ ใครเคยปลูกฮอลแลนด์นี่ เทคนิคดีๆ
เออ ปลูกตามออกให้นะ เราก็ปลูกสักสามต้น
ต้นตัวแม่ไว้อย่างเดียวพี่น้อง ต้นตัวผู้กระเทยก็ตัดถิ่มครับ ตัดตัว
เก็บเอาไว้ก่อน คำว่ารัก
มโนราเล่นน้ำ
ตัดผม
ชมสวนนวลปรางแล้วก็มาเป็นเจ้ากวางเหลียวหลังนะครับ ว่ากันว่าเสร็จสูงสุดถ้ำกำเนิดบุตรผิวคล้ำ
อยากนอน เบิ่งจั่งใดก็อยากนอน มีตามแล้วเป็นจั่งซี้ล่ะคือจั่งมันบ่เข้า
บ่ได้ไปรับคมแต่ว่ามัน
คือดึงซะดอกเจ็บ มันเป็นจั่งซี้มันเป็นหยัง
มันบ่เข้า มันดึง มันเลยบ่กัด เออ อุ๊
มันเลยถามหั่นน่ะ
มันดึงเพราะมันบ่ได้รับคม มันก็นานแล้วนะคะ
มันบ่ขาด
ขาดอยู่ แต่ว่ามันขาดยาก
ก็เลย
มันกระช่าง เสียงคนลือแลงเศร้า
เอาไปซี่ อยากไปซี่
คุยกันเรื่องหยังเนาะ เฮ็ดจั่งใด
รู้เลย
อันนี้คุยกันเรื่อง อ๋อ เออ จักหน่อยก็โลน
อยากนอนน่ะ
จักหน่อยก็โลนพอดีนะ
จั่งได้เป็นสีหงอกตัว จั่งบ่ได้ทาย้อมผมดูเด้ กำลังเสิร์ฟเสื้อ
จักหน่อยคือว่ายายหลอดจะสิไปบวชบ่ได้
วันนี้ผัว เหมือนว่าอาจารย์หูนี่มันแหย่บ่เข้าเลยนะ เขาให้ตุ้มหูมาเนี่ย ลูกสาวมันเอามาให้ ได้
เกา เกาก็เป็นแผลอีก
เกามันทิ่มเนาะ มันคันเนาะ ยากูก็แทงเบิดอยู่ ยาป้ายก็ได้ คันอีกอีกอีกแล้วแหม มันเป็นอิหยัง
มันเป็นตอก็เหมือนละโกนนั่น ขนน้องเรานั่นแหละ เออ
ทางโลดมันตาย
มันทางมันก็ขาด มันทาง
คันนิดๆ เนาะ แล้วนี่หนึ่งจะกี้โกนดิ บัดนี้ คันนิดๆ ผัวก็บ่ได้นอนอ่ะ คันกูโกนยังไงบ่ได้นอนแล้วกูดอก
โกนกากๆ เลย เสียงคน
มันต้องมีเจลดิ
อย่าใส่เสยขึ้นมาให้มันเป็น ทำให้มันเป็นแบบมีวอลลุ่มหน่อย เจ๊จะไปมักแบบแข็งกระดื้ออะไร ให้ปั่นผมภาษาแข็งนะ ให้แบบ เออ มีวอลลุ่ม
หมอนรินทิพย์น่ะ
มันมีแบบวอลลุ่ม ขับไปรถ อันลมต้องเนี่ย อันนี้ขับไปรถก็บ่ต้อง งึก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  <laughs> บ่ติงคิง นี่นะฮะ สั้นได้อีกนะฮะ สั้นได้อีกหน่อย แล้วสิโกนหัวโล้นแล้วนะ <laughs> เหลือที่สิโกนโล้นแล้วปัตตานี
สบายแล้วเห็นบ่
บ่วงวง
เสกวับวับ เดี๋ยวมันก็อยู่ใน
สั้นได้อีกนะคะ สั้นได้อีกค่ะ
แต่ว่าคันนั้นมีจอนยาวยังงามเลย
ต้องให้มันยาว ไม่ต้องตัดแบบนี้นะ
จอนนี้บ่ตัดดอก ให้มันยาว
ถ้ามันยาวก็อย่าเกินเนี้ย เพราะว่าเกินนี้เวลาเจ้าแหงนคอมันแบน เพราะว่าคอสั้น คอสั้น คอจะสั้น เห็นป่ะ ตอนแรกที่เราไว้ยาวๆ แล้ว มันเป็นแผ่นๆ แล้วคอจะตันๆ น่ะ เหมือนคนตุ้ยขึ้นน่ะ คอเวลาเจ้าถ่ายรูปเห็นปะ มันไม่มีช่องว่าง ช่องไฟระหว่างผมกับคอ ตอนที่เราเฮ็ดรากไฟยาวๆ เห็นปะ จำได้ปะ แล้วเจ้าถ่ายรูปออกมาให้เบิ่ง อันอยากยืนอยู่ เอ้า คอเจ้าไปไส แล้วมาตัดรากออกน่ะ มันบ่มีคออะ
ผมมันโปก
แม่น ผมมันโปกแล้วคอมันสั้น
ต้องให้มันยาวอีก